ชาวถ้ำหรืออัศฮาบุลกะฮฟีคือกลุ่มชายหนุ่มที่หลับไหลสามร้อยเก้าปีเรื่องราวของอัศฮาบุลกะฮฟีเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชายหนุ่มเจ็ดคนที่พลอยหลับไปในถ้ำและในอัลกุรอานซูเราะห์อัลกะฮฟีตั้งแต่อายะห์ที่เก้าจนถึงอายะห์ที่ยี่สิบหกได้บอกเล่าเรื่องราวของผู้ศรัทธารุ่นเยาว์บางกลุ่มที่หนีเข้าไปในถ้ำและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้พวกเขานอนหลับไปเป็นเวลาสามร้อยบวกอีกเก้าปีหากคุณคิดอย่างมีเหตุผลเรื่องราวของอัศฮาบุลกะฮฟีรวมถึงเหตุการณ์ที่แปลกผิดปกติและน่าทึ่งไม่มีมนุษย์คนใดสามารถอธิบายได้ว่าคนเรานอนหลับได้หลายร้อยปีโดยไม่ต้องกินหรือดื่มได้อย่างไรแต่สำหรับเรามุสลิมผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์เช่นนั้นและอัลลอฮฺทรงตรัสว่าเจ้าคิดหรือว่าชาวถ้ำและอัลรอกีมเป็นส่วนหนึ่งจากสัญญาณมหัศจรรย์ของเรากระนั้นหรือสุเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่เก้าเป็นที่ถกเถียงกันเกี่ยวกับถ้ำและสถานที่ซ่อนตัวของอัศฮาบุลกะฮฟีบางคนอ้างว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในถ้ำยาบัลกัสซียูนประเทศซีเรียและอีกทัศนะได้อ้างว่าเป็นเมืองเอเฟซัสหรือทาซัสในประเทศตุรกีอย่างไรก็ตามนักวิชาการหลายๆท่านได้ออกความเห็นว่าถ้ำอัศฮาบุลกะฮฟีตั้งอยู่ในอบูอาลันดาห่างจากตัวเมืองอัมมานประเทศจอร์แดนประมาณเจ็ดกิโลเมตรเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงกับลักษณะที่อธิบายไว้ในอัลกุรอานมากกว่าบริเวณนี้เคยเป็นที่รู้จักในชื่ออัลรอกีมเนื่องจากมีร่องรอยโบราณสถานที่เรียกว่าเครเบตอัลรอกีมในพื้นที่คำว่าอัลรอกีมยังถูกกล่าวถึงในอัลกุรอานด้วยและบางทัศนะได้ตีความอัลรอกีมเป็นชื่อของสุนัขและอีกทัศนะได้บอกว่ามันเป็นหินที่ถูกจารึกไว้อย่างไรก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ชี้ให้เห็นและระบุอย่างชัดเจนว่าพวกเขาซ่อนอยู่ที่ไหนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงต้องการให้ผู้ศรัทธาหรือมุสลิมได้เรียนรู้จากเรื่องราวของการต่อสู้ของชายหนุ่มเจ็ดคนเพื่อปกป้องศรัทธาของพวกเขาตามอายะห์ที่สิบเจ็ดของสุเราะห์อัลกะฮฟีเราสามารถทราบตำแหน่งที่แน่นอนของประตูถ้ำที่ชายหนุ่มทั้งเจ็ดซ่อนตัวอยู่ทางด้านทิศเหนืออัลลอฮ์ได้ตรัสว่าและเจ้าจะเห็นดวงอาทิตย์เมื่อมันขึ้นมันจะคล้อยจากถ้ำของพวกเขาไปทางขวาและเมื่อมันตกมันจะเบนออกไปทางซ้ายโดยพวกเขาอยู่ในที่โล่งกว้างของมันมันคือส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของอัลลอฮ์ผู้ใดที่อัลลอฮ์ทรงแนะทางที่ถูกต้องแก่เขาเขาก็คือผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องและผู้ใดที่พระองค์ทรงให้เขาหลงทางเขาจะไม่พบทางที่เที่ยงตรงสุเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่สิบเจ็ดอัศฮาบุลกะฮฟีไม่ใช่มหากาพย์หรือเทพนิยายหรือเรื่องราวที่มนุษย์สร้างขึ้นประวัติความเป็นมาของเหตุการณ์นี้เมื่อแรบไบชาวยิวต้องการจะพิสูจน์ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์หรือไม่และแรบไบชาวยิวก็ได้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามเรื่อง หนึ่ง ผู้ศรัทธาที่หลบไปอยู่ในถ้ำ สอง กษัตริย์ซุลกรนัยและสามเรื่องวิญญาณชาวยิวได้ถามท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้มุฮัมมัดโปรดเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของชายหนุ่มเจ็ดคนที่เต็มใจแยกตัวเพื่อปกป้องศรัทธาของพวกเขาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากท่านเต็มใจที่จะพูดความจริงเราก็จะปฏิบัติตามคำสอนของท่านและกลายเป็นส่วนหนึ่งของมุสลิมและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าพรุ่งนี้ฉันจะให้คำตอบแก่ท่านหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเวลาได้ล่วงเลยไปสิบห้าวันอัลลอฮฺก็ได้ลงวะฮยูต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็ได้รับการเปิดเผยเกี่ยวกับคำอธิบายเรื่องราวของอัศฮาบุลกะฮฟีหรือเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มเจ็ดคนที่ชาวยิวได้ถามท่านและคำอธิบายเรื่องนี้ก็ได้อยู่ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่เก้าถึงยี่สิบหกดังที่เราขานกันมาหลายชั่วอายุคนเดิมทีชาวเมืองนี้เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สถานการณ์เปลี่ยนไปหลังจากการมาถึงของกษัตริย์ที่ชื่อดิกยานุสกษัตริย์จากโรมผู้นี้ปกครองด้วยความโหดร้ายและอธรรมใครก็ตามที่ขัดขืนกษัตริย์ผู้นี้เขาจะถูกลงโทษและนั่นคือจุดจบของชีวิตเขาบังคับให้ผู้คนภายใต้การปกครองของเขาละทิ้งศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเปลี่ยนผู้คนให้มานับถือศาสนาตามเขาและสักการะรูปปั้นหินที่เขาศรัทธาและประชาชนที่กลัวภัยคุกคามและการทรมานของกษัตริย์ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอันโหดร้ายของเขาและในระหว่างนั้นมีกลุ่มชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งที่ปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อแรงกดดันของกษัตริย์ดิกยานุสชายหนุ่มทั้งเจ็ดยังคงแอบศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาปกป้องความเชื่อของตนอย่างแน่วแน่แม้ว่าพวกเขาจะตระหนักดีว่าชีวิตและตนเองอาจจะตกอยู่ในอันตรายจากการทำเช่นนั้นการยืนยันความศรัทธาของชายหนุ่มกลุ่มนี้ได้รับการกล่าวถึงโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานว่าเราจะเล่าเรื่องราวของพวกเขาแก่เจ้าตามความเป็นจริงแท้จริงพวกเขาเป็นชายหนุ่มที่ศรัทธาต่อพระเจ้าของพวกเขาและเราได้เพิ่มแนวทางที่ถูกต้องให้แก่พวกเขาซูเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่สิบสามความศรัทธาและความมั่นใจของชายหนุ่มทั้งเจ็ดคนนี้ยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งพวกเขาได้รู้จักกษัตริย์และในที่สุดพวกเขาก็ได้ถูกเรียกให้เข้าเฝ้ากษัตริย์ดิกยานุสและเมื่อพวกเขาอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ผู้เผด็จการพวกเขาโต้เถียงอย่างกล้าหาญและกระตือรือร้นเพื่อปกป้องศรัทธาและหลักการแห่งศรัทธาที่พวกเขาเชื่อกลุ่มชายหนุ่มยอมรับว่ามีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ควรค่าแก่การสักการะและขอความช่วยเหลือพระองค์คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเป็นหนึ่งเดียวผู้ทรงควบคุมโลกพระองค์คือผู้ที่เราขอความช่วยเหลือในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากและอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าและเราได้ให้ความเข้มแข็งแก่หัวใจของพวกเขาขณะที่พวกเขายืนขึ้นประกาศว่าพระเจ้าของเราคือพระเจ้าแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเราจะไม่วิงวอนพระเจ้าอื่นจากพระองค์มิเช่นนั้นเราก็กล่าวเกินความจริงอย่างแน่นอนอัลกุรอานซูเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่สิบสี่และสิบห้ากษัตริย์ดิกยานุสและผู้ติดตามของเขาประหลาดใจและก็ไม่โต้ตอบแม้ว่าจะไม่สามารถตอบสนองต่อข้อโต้แย้งที่รุนแรงของผู้ศรัทธาได้และกษัตริย์ดิกยานุสผู้กดขี่ยังคงยืนกรานที่จะต้องการให้พวกเขาละทิ้งศาสนาของตนกษัตริย์ดิกยานุสใช้อำนาจขู่เข็นบังคับชายหนุ่มให้ละทิ้งศาสนาของพวกเขา และกษัตริย์ดิกยานุสให้เวลาสามวัน หากชายหนุ่มทั้งเจ็ดไม่ทำตามและไม่อยากเปลี่ยนความเชื่อ ก็จะถูกพิพากษาลงโทษถึงแก่ชีวิต หลายคนในรุ่นซาลัฟและคาลัฟกล่าวว่าเยาวชนประกอบด้วยลูกหลานของกษัตริย์โรมัน และบุคคลสำคัญของพวกเขาที่รวมตัวกันเพราะความศรัทธา พวกเขาไม่กลัวภัยคุกคามและมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และปกป้องศรัทธาของพวกเขาจนหยดสุดท้าย เพราะพวกเขาศรัทธาและรักในศาสนาของพวกเขา หลังจากกษัตริย์ดิกยานุสให้เวลาสามวัน เพื่อตัดสินใจ ชายหนุ่มทั้งเจ็ดคนจึงมารวมตัวพบกัน เพื่อตัดสินใจขั้นสุดท้าย ในที่สุดกลุ่มชายหนุ่มก็ทำข้อตกลงที่จะซ่อนตัว และอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าและเมื่อพวกเจ้าปลีกตัวออกห่างจากพวกเขา และสิ่งที่พวกเขาเคารพบูชาอื่นนอกจากอัลลอฮ์แล้ว ดังนั้นพวกเจ้าก็จงหลบเข้าไปในถ้ำ พระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้าจะทรงแผ่ความเมตตาของพระองค์แก่พวกเจ้า และจะทรงทำให้กิจการของพวกเจ้าดำเนินไปอย่างสะดวกสบาย อัลกุรอานสุเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่สิบหก และในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจวิ่งหนีเพื่อไปหลบภัย ทั้งเจ็ดคนไปยังพื้นที่ภูเขาที่เรียกว่านิกายัส ณ ที่แห่งนี้มีถ้ำแห่งหนึ่งให้พวกเขาซ่อนตัว และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าจงรำลึกขณะที่พวกชายหนุ่มหลบเข้าไปในถ้ำแล้ว พวกเขากล่าวว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดความเมตตาจากพระองค์แก่เรา และทรงทำให้การงานของเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง อัลกุรอานสุเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่สิบตามที่นักวิชาการกล่าวไว้ อัศฮาบุลกะฮฟีหรือชาวถ้ำที่อ้างถึงโองการข้างต้นประกอบด้วยชายหนุ่มเจ็ดคนชื่อ หนึ่ง ตัมลิคอ สอง มักซัลมีนา สาม มาตูนัส สี่ ไนนูนัส ห้า ซารยูนัส หก ซูนูวานัส และ เจ็ด เฟเลียสตาตูนัสและระหว่างทางไปยังถ้ำทั้งเจ็ดคนก็มาพร้อมกับสุนัขตัวหนึ่ง บางรายงานได้บอกว่าสุนัขตัวนี้มีชื่อว่ากิตมิรซึ่งเป็นสุนัขของตัมลิคอ เป็นหนึ่งในชายหนุ่มเจ็ดคน และบางรายงานก็ได้กล่าวอีกว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขที่เร่ร่อนที่เจอระหว่างทาง และสุนัขตัวนี้ได้ตามชายทั้งเจ็ดคนไปด้วย ชายหนุ่มเจ็ดคนพร้อมสุนัขอีกหนึ่งตัว และพวกเขาก็หลบภัยซ่อนตัวอยู่ในถ้ำเนื่องจากความเหนื่อยล้าเด็กหนุ่มทั้งเจ็ดจึงพลอยหลับไปขณะที่สุนัขอยู่ใกล้ประตูถ้ำและวันรุ่งขึ้นกษัตริย์รับสั่งให้นำชายหนุ่มไปประหารทันที แต่คำสั่งของกษัตริย์อันโหดร้ายกลับล้มเหลว เพราะชายหนุ่มทั้งเจ็ดได้หายตัวไป โปรดติดตามตอนถัดไปอินชาอัลลอฮ์และความจริงอยู่ณที่อัลลอฮ์และความผิดพลาดอยู่กับผม